สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่น กำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาสรุป เลขอั้น สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ได้มีข้อมูลที่ได้สรุปชุดเลข อั้นทั้งหมดนะครับ ในคืน ก่อนที่จะ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกในงวดวันที่ สิบหก ครับ ผมก็ได้นำชุดเลขอั้นสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่าง มาให้สมาชิกดู นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุป เลขอั้นสามตัวสองตัวบนล่าง งวด วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วิเคราะห์เลขอั้นนะครับ ชุดเด่น ที่น่าจะเข้าน่าจะออกครับ เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการ รับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูชุดเลขอั้นนะครับ ในชุดสามตัวบนครับ ซึ่งเป็นข้อมูล ในคืน สุดท้ายครับ ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกครับ ผมก็ได้มีข้อมูล ชุดเลขอั้นสามตัวบนนะครับ ให้มาให้สมาชิกดูนะครับ มาดูทั้งหมดนะครับ ที่ ชุดอั้นไว้นะครับ จะมีหกห้าสาม เก้าห้าสาม เก้าห้าหก สองเก้าสาม สามหกหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าแปดหก หกห้าสี่ หกแปดหนึ่ง แปดหกเก้า หกหนึ่งเจ็ด เก้าสองเจ็ด เก้าหกเจ็ด หกห้าห้า ครับ ทั้งหมดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวบนเลขอันครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบสี่ ชุดครับ สิบสี่ ชุดนี้ครับ ไปกลับครับ คูณหกครับ ชุดสามตัวกลับหกชุดนะครับกลับหกชุดเป็นเลขที่ หายากครับเป็นเลขอั้นนะครับในชุดสามตัวบนนี่คือ เลขอั้นชุดสามตัวบนนะครับ ซึ่ง เป็นเลขอั้นก่อนที่จะสลากกินแบ่งรัฐบาลออกครับผมก็ได้มีข้อมูล จุดสามตัวบนให้สมาชิกดูนะครับ มาดูชุดเลขอั้น สองตัวบนสองตัวล่างครับ ชุดเลขอั้นนะครับ ในชุดสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ผมได้สรุปหาข้อมูลนะครับให้สมาชิกดูนะครับ มาดูทั้งหมดนะครับ ชุดอั้นสองตัวบนล่างครับ มีสามห้า ห้าสาม สี่หก หกสี่ ห้าหก หกห้า ห้าเก้า เก้าห้า หกแปด แปดหก หกเก้า เก้าหก เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด แปดเก้า เก้าแปด หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก หกเจ็ดครับนี่คือชุด สองตัวครับ บนล่างครับเป็นเลขอันนะครับในชุดสองตัวบนล่างครับจะมีด้วยกันทั้งหมดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองชุดครับ ไปกลับแล้วครับในชุดสองตัวนะครับสองตัว ในสองตัวบนสองตัวล่างครับเป็นเลขอั้นครับนี่คือข้อมูลนะครับ ในงวด ก่อนที่จะ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกในงวดวันที่สิบหกครับก่อน ถึงจะวันที่สิบหกนะครับผมก็ได้นำ เลขอั้นทั้งหมดนะครับมาให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางในการที่สมาชิกจะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูการวิเคราะห์นะครับผมจะวิเคราะห์เลขอั้นนะครับ วิเคราะห์เลขอั้นชุดเด่นครับความน่าจะ เป็นเลขที่เด่นนะครับเลขอั้นที่น่าจะมาครับในทั้งหมดนะครับ ในชุดสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบนทั้งหมด สิบสี่ชุดนะครับสิบสี่ชุดคูณหกเข้าไปครับ คูณหกเข้าไปจะเป็นกี่ชุดครับจะเป็นกี่ชุดก็ทั้งหมดนะครับส่วนในชุดสองตัว บนสองตัวล่างทั้งหมดนะครับยี่สิบสองชุดนะครับ ที่สรุปนับชุดได้ยี่สิบสองชุดไปกลับแล้วนะครับ ไปกลับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับคูณเข้าไปครับนี่คือเลขอันครับ ในจำนวนเลขอันในชุดสามตัวบนนะครับในชุดสามตัวบน ผมวิเคราะห์ตัวเลขเด่นนะครับวิเคราะห์ตัวเลขเด่น ชุดที่น่าจะเดินน่าจะเข้านะครับน่าจะมาครับ น่าจะนะครับน่าน่าจะมาครับเพราะว่าในงวดวันที่สิบหกนี้ เลขอันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ สมาชิกที่ ติดตามสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดแต่ละงวดก็จะเจอปัญหาเลขอั้นเหล่านี้ครับ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลยากนะครับ ในเลขเหล่านี้ครับจำนวนเลขทั้งหมดนะครับ เลขชุดสามตัวบนครับ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นน่าจะออกเมื่อได้เทียบกับ ตัวเลขสูตรที่ผมได้คิดคำนวณไว้นะครับ ที่คิดคำนวณไว้เป็นเลขติดนะครับเป็นเลขติดอยู่ในกลุ่ม จะต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งครับความน่าจะเป็นครับ ความน่าจะเป็นในชุดที่น่าจะเป็นชุดเด่นครับก็คือ น่าจะมานะครับหก ห้าสามครับหกห้าสามน่าจะเป็นชุดเด่นน่าจะ เป็นชุดเด่นน่าจะออกน่าจะเข้านะครับชุดที่หนึ่งครับ ส่วนชุดที่สองครับ ความน่าจะเป็นครับความชุดที่สอง ชุดเก้าห้าหกครับเก้าห้าหกน่าจะเดินน่าจะเข้านะครับ ชุดนี้ครับส่วนชุดอื่นๆก็ บางตัวเลขก็อาจจะมีตัวดับอยู่นะครับตัวดับไม่ชัดเจนเท่าที่ควรครับชัดเจนมากที่สุดคือสองชุดครับ หกห้าสามและเก้าห้าหกครับนี่คือชุดสามตัวครับจากทั้งหมดที่สรุป นับชุดได้ทั้งหมดสิบสี่ชุดครับ นี่คือชุดสามตัวความน่าจะเป็นนะครับน่าจะเดินนะครับ ในชุดเหล่านี้ครับสองชุดครับ เมื่อนำตัวเลขครับ หกห้าสามและเก้าห้าสาม มาทำเป็นตัวเลข คูณหกชุดนะครับ คูณหกนะครับจะได้ชุดสามตัวบนดังนี้ครับในชุดสามตัวบนครับ นะชุดสามตัวนะครับ ตั้งด้วยหกห้าสามครับเป็นหกกลับครับ เป็นหกครับจะได้หกห้าสามหกสามห้า สามห้าหกสามหกห้า ห้าสามหก ห้าหกสามครับหกกลับนะครับต่อชุดนะครับหกกลับนะครับ ส่วนชุดที่สองครับชุดที่สองความน่าจะเป็นครับเก้าห้าหกครับเก้าห้าหกที่ผม จับชุดไว้กลับหกชุดแล้วนะครับ เก้าห้าหก เก้าหกห้า ห้าเก้าหก ห้าหกเก้า หกเก้าห้า หกห้าเก้าครับ ทั้งหมดนะครับสิบสองชุดนะครับ เป็นสิบสองชุดนะครับชุดกลับตัวทั้งหมดนะครับสิบสองชุด นี่คือชุดความน่าจะเป็นชุดเด่นครับตามวิเคราะห์ตัวเลขนะครับในงวดวันที่สิบหกครับ ทั้งหมดนะครับในชุดสามตัวบนสิบสี่ชุดนะครับ ถ้าคูณหกก็คือหกกลับนะครับหกกลับ ก็จะเป็นกี่ชุดก็สมาชิกก็กลับคูณเข้าไปครับแต่ผมดึงวิเคราะห์ความน่าจะเป็นครับ ในสิบสี่ชุดชุดสามตัวบนชุดน่าจะเป็นชุดเด่นที่สุดน่าจะเดินนะครับ น่าจะเดินก็คือสองชุดนะครับถ้า นำจับคู่ก็ได้จะหกกลับครับหกกลับก็คือ นะครับในกลุ่มเหล่านี้ครับนี่เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขอั้นนะครับที่น่าจะเดินครับ ส่วนในชุดสองตัวบนครับ ในชุดสองตัวบนนะครับ จากทั้งหมดยี่สิบสองชุดนะครับที่ผมสรุป ที่ผมสรุปเลขอั้นบนล่างครับในชุดสองตัวครับยี่สิบสองชุด ผมวิเคราะห์ตัวชุดบนครับชุดบนนะครับชุดสองตัวบนครับความน่าจะเป็นครับ น่าจะมาในกลุ่มนี้ครับในชุดสองตัวบนถ้า ตัวเลขในชุดสองตัวบนเดินก็น่าจะในกลุ่มนี้ครับ มีสาม ห้า ห้า สาม ห้า หก หก ห้า หก เก้า เก้า หกครับหกชุดนะครับสาม ห้า ห้า สาม ห้า หก หก ห้า หก เก้า เก้า หก หกชุดนะครับความน่าจะเป็นครับถ้าตัวอันมานะครับ ถ้าเลขอันในกลุ่มเหล่านี้มาครับนี่คือชุดบนครับ หกชุดนะครับส่วนชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่าง ถ้าตาม วิเคราะห์ตัวเลขนะครับเทียบชนกับสูตรที่ผมได้ คิด คำนวณมานะครับความน่าจะเป็นครับในชุดสองตัวล่างจากทั้งหมด นะครับ ยี่สิบสองชุดนะครับในชุดสองตัวล่างถ้าเดินนะครับถ้าในกลุ่มนี้เดินนะครับก็จะได้ชุดสองตัวล่างครับ ชุดสองตัวล่างที่ผมสรุป น่าจะเดินก็มีสี่ หก หก สี่ แปด หก หก แปด หก เก้า เก้า หกครับหก สี่ สี่ หก หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก หกชุดครับ นี่คือเลขอั้นชุดสองตัวนะครับสองตัวล่าง ที่เด่นที่สุดครับน่าจะ มานะครับน่าจะมานะครับในงวดวันที่สิบหกครับ นี่เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขอั้นให้สมาชิกได้ดูนะครับ สมาชิกจะได้เป็นมีแนวทางในการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ผมก็วิเคราะห์ตัวเลขที่น่าจะมาน่าจะเดินนะครับนี่คือข้อมูลชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับ ในเลขอั้นนะครับ ในเลขอั้นชุดเด่นนะครับ ที่ผมสรุปมานี่ครับชุดเด่นนะครับที่สรุปมาทั้งหมดครับ ผมจะสรุปชุดที่เด่นที่สุดครับที่น่าจะเข้านะครับน่าจะมาน่าจะออกครับ วิเคราะห์ตัวเลขแล้วนะครับน่าจะมาน่าจะออกชุดเด่นที่สุดนะครับ ในชุดสามตัวครับในชุดสามตัวนะครับ สามตัวบนครับ น่าจะนะครับชุดน่าจะเด่นที่สุด ในชุดสามตัวบนคือหก สาม ห้า ห้า หก เก้าครับหก สาม ห้า ห้า หก เก้าครับ จากตัวเลขในกลุ่มนี้ครับวิเคราะห์นะครับหก สาม ห้าแล้วก็ ห้า หก ห้า หก เก้าครับห้า หก เก้านะครับนี่คือสองชุดนะครับ หก สาม ห้า ห้า หก เก้าเป็นเลขชุดที่เด่นที่สุดนะครับ ในจำนวนเลขอั้นทั้งหมดครับถ้าเดินนะครับถ้าเลขในกลุ่มนี้ เดินนะครับเลขอั้นมาครับก็น่าจะมาอยู่ในกลุ่มนี้ครับหก สาม ห้า ห้า หก เก้าครับ ส่วนในชุดสองตัวบนครับ สาม ห้าและหก เก้าครับสาม ห้าและหก เก้า น่าจะเดินตาม เลขอั้นถ้าเดินนะครับถ้ามาครับถ้าเข้าก็น่าจะได้ที่น่าจะมาสาม ห้าและหก เก้าเลยครับ ส่วนชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างชุดน่าจะเด่นที่สุดก็คือ เก้าหก และ สี่หก ครับ เก้าหก และ สี่หก นะครับนี่คือชุดเด่นที่สุดครับ นี่เป็นเลขอั้นนะครับเลขอั้น ในชุด เลขอั้นนี่คือข้อมูลนะครับสรุปชุดเด่นครับ ชุดอั้นนะครับ เลขอั้นในงวดวันที่สิบหกธันวาคมครับที่ผมสรุปความน่าจะ เป็นเลขที่จะมาที่จะเข้านะครับที่จะออกในงวดวันที่สิบหกครับในจำนวนเลขอั้นทั้งหมดครับ วิเคราะห์ตัวเลขให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ มาสรุปชุดเน้นครับ ในจำนวนชุดเน้นเลขอั้นชุดเด่นที่สุดนะครับ ชุดเด่นที่สุดความน่าจะเป็นชุดเด่นที่สุดน่าจะออกครับ ในชุดเน้นนะครับผมเน้นไปชุดเดียวครับในชุดสามตัวบนครับ สามตัวบนเน้นไปชุดเดียวนะครับระหว่าง หกสามห้าและห้าหกเก้าครับ น่าจะเป็นหกสามห้ามากกว่าครับ หกสามห้านะครับในชุดสามตัวบน สองตัวบนน่าจะเป็นสามห้ามากกว่าครับน่าจะมาครับหกสามห้าและสามห้าครับ น่าจะเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับในจำนวนเลขอั้นนะครับ เลขอั้นชุดสามตัวและสองตัวบนครับส่วนชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างเด่นสองชุดเลยครับ เก้าหกสี่หกครับผมสรุปน่าจะเป็นเก้าหกครับ ถ้ามาที่เก้าหกนะครับถ้ามาเก้าหก น่าจะเป็นเลขตามสูตรนะครับเลขตามสูตรที่ผมสรุปวิเคราะห์ไว้นะครับ ถ้าเป็นเลขเก้าหกสองตัวล่างน่าจะมาตามสูตรที่ผมได้ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูนะครับ ในสรุปโค้งสุดท้ายในชุดฟันธงครับที่ผมฟันธงเลขท้ายสองตัวล่าง เก้าหกชุดเดียวครับเก้าหกชุดเดียวนี่คือข้อมูลนะครับสมาชิกท่านผู้ชมนะครับที่สรุปลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับเน้นไปที่เก้าหกครับถ้าเก้าหกเดินก็จะตรงเลขอั้นนะครับก็จะตรงเลขอั้นตัวนี้ครับคือเก้าหกครับ ในเก้าหกครับคือเลขท้ายสองตัวล่างครับในชุดบนก็ หกสามห้าและสามห้าเด่นที่สุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ ข้อมูลแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขอั้นที่น่าจะออกน่าจะเข้านะครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อน ตัดสินใจนะครับข้อมูลที่ผมได้สรุปนี้เพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับสมาชิก ที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ในจำนวนเลขอั้นทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับจะเดินหรือไม่จะมาหรือตาม คำนวณตามวิเคราะห์หรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สิบหกครับ เพราะเลขอั้นนะครับจำนวนเลขอั้นในงวดวันที่สิบหกค่อนข้างจะมากนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับจำนวนเลขอั้นทั้งหมดนะครับ นี่ผมได้รวบรวมข้อมูลนะครับจาก ในข้อมูลจากที่ต่างๆนะครับมาให้สมาชิกดูเพื่อให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ก่อนที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขอั้นนะครับ ชุด สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่าง ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปชุดเด่น น่าจะเดินน่าจะเข้าให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการ วิเคราะห์ตัวเลขเด่นๆ ลงคลิปให้สมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ